สวัสดีครับ ก็พบเจอกับน้องกาฟิลนะครับเสไทยสวยสุราษฎร์ธานีนะครับ วันนี้น้องฟิลก็เอาเจ้า Toyota Revo สองสี่ ตัวนี้นะครับ ตัวมิดเป็นตัว Z Edition นะครับ ได้ในส่วนของปี สองพันยี่สิบ ไมล์เพียงแสนห้านะครับ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาทนะครับ ลูกค้าประวัติเครดิตดีก็สามารถฟรีดาวน์ได้เลยนะครับ บอกเลยว่าคันนี้ได้ในส่วนของตัวรองท็อปเลยนะครับ บอกเลยว่าสภาพสวยๆ เป็นเครื่อง สองจุดสี่ นะครับ ใครที่กำลังมองหาอยู่นะครับ สามารถติดต่อหาน้องฟิลได้เลยนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์หกห้า เจ็ดสี่ศูนย์ ศูนย์หกแปดเก้า นะครับ ศูนย์หกห้า เจ็ดสี่ศูนย์ ศูนย์หกแปดเก้า ก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้นะครับ ไม่ว่าลูกค้าจะอยู่จังหวัดไหนก็สามารถออกรถกับเราได้นะครับ เครดิตดีก็จะมาจัดเต็มฟรีดาวน์ครับฟรี เก้าสิบ วันได้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวรถกันดีกว่า ทั้งภายนอกและก็ภายในกันเลยนะครับ ในส่วนของตัวรถ นี่มาในส่วนของด้านหน้ากันเลยนะครับ ด้านหน้าได้ในส่วนของกระจังด้านหน้าสีดำแบบนี้เลยนะครับ ตัวโตโยต้าก็อยู่กึ่งกลางของตัวรถนะครับ ก็จะเป็นโครเมียมแบบนี้เลยนะครับ ในส่วนของโคมไฟนะครับ โคมไฟโฉมหน้ามาในส่วนของโฉมหน้าหมูป่านะครับ นี่สภาพโคมไฟนะครับ ไม่มีคราบเหลืองเลยนะครับ บอกเลยว่าสภาพรถสวยๆ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมนะครับ ตัวรถรับประกันเครื่องเกียร์นะครับ ดูแลหลังการขายได้ในส่วนของตัวรถสภาพสวยๆ ใหม่ๆ แบบนี้เลยนะครับ รถสีเดิมโรงงานนะครับทุกคนนี่ บอกเลยว่ารถสภาพสวยสุดๆนะครับ ในส่วนของตัวรถนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของรอบๆคันกันบ้างนะครับ นี่ ในส่วนของด้านข้างนะครับ ได้ในส่วนของล้อยางนะครับ ยางน้องฟิวเปลี่ยนมาให้ใหม่แล้วนะครับ ทั้งสี่เส้นเลยนะครับ นี่ดอกยางหนาๆแบบนี้เลยนะครับ ยางเปลี่ยนมาใหม่แล้วสี่เส้นนะครับ ตัวรถมาในส่วนของยาง สองหนึ่งห้าทับหกสิบห้า นะครับ ตัวขอบเป็นขอบ สิบหก นะครับ นี่บอกเลยว่าสภาพสวยสุดๆนะครับ ได้ในส่วนของยางปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ส่วนล้อแม็กเป็นล้อแม็กเดิมจากโรงงานนะครับ บอกเลยว่าสภาพพร้อมใช้งานสุดๆนะครับ รถเยอะอาจจะแคบนิดนึงนะครับ นี่ ในส่วนของตัวรถด้านข้างนะครับ ตัวได้ในส่วนของไฟเลี้ยวทับทิมติดด้านข้างนะครับ ตัวไฮลักซ์ก็จะเป็นโครเมียม โคมไฟตัวรถก็จะเป็นสีดำแบบนี้เลยนะครับ นี่สภาพสวยๆ ฟิล์มติดไม้ใหม่ทุกบานเลยนะครับ เดี๋ยวให้พี่ตากล้องเราเปิดให้ดูในส่วนของภายในกันหน่อยนะครับ นี่ในส่วนของภายในนะครับ สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับ บอกเลยว่ารถสภาพสวยสุดๆนะครับ ในส่วนของตัวมิดของเรานะครับ นี่ ภายในกว้างขวางนะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูในส่วนของเม็ดอาร์คกันนิดนึงนะครับ นี่ สภาพเม็ดอาร์คนะครับ เดิมๆโรงงานนะครับ นี่รถนะครับไม่มีสวมสร้างนะครับ รถสภาพสวยๆนะครับ ดูน็อตด้านข้างหน่อยนะครับ ในส่วนของตัวน็อตด้านข้างนะครับ ไม่มีขยับเขยื้อนนะครับ ตัวน็อตด้านข้างนะครับ สภาพสวยๆนะครับ เดี๋ยวเปิดเข็บให้ดูกันนิดนึงนะครับ นี่ ในส่วนของตัวเข็บนะครับ เปิดเข็บได้ เก้าสิบ องศาแบบนี้เลยนะครับ ภายในกว้างขวางแบบนี้เลยนะครับ ในส่วนของตัวน็อตนะครับ ก็สภาพเดิมโรงงานนะครับ ตัวรถกว้างขวางแบบนี้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของรอบๆคันกันหน่อยนะครับ บอกเลยว่ารถตัวนี้นะครับสวยสุดๆนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาอยู่นะครับ ไม่ควรพลาดเลยนะครับ กับเจ้า Toyota Revo ตัวนี้นะครับ ยางก็จะเป็นยางใหม่นะครับ สภาพสวยๆ ในส่วนของ แม็กไลเนอร์นะครับนี่สภาพคือยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดเลยนะครับ สภาพแบบ เก้ สิบ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยถือว่ายังใหม่สุดๆเลยนะครับในส่วนของตัวแม็กไลเนอร์นะครับนี่ สภาพคือยังไม่ได้ล้างเนาะก็สภาพยังใหม่ขนาดนี้นะครับแล้วในส่วนของด้านหลังโคมไฟท้ายนะครับเป็นโคมไฟท้ายเดิมจากโตโยต้านะครับก็เดิมๆจากโรงงานนะครับสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับในส่วนของตัวรถนะครับด้ามจับก็จะเป็นสีดำนะครับไฟท้ายสี นี่ น็อตนะครับต่างๆนะครับสภาพเดิมๆโรงงานสภาพรถโคมไฟสวยๆแบบนี้เลยนะครับมาในส่วนของตัว Z Edition นะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัว Mid Z Edition แบบนี้เลยนะครับ นี่ เดี๋ยวเรา อ่าเดี๋ยวพี่ตากล้องเราได้เปิด อ่าสตาร์ทให้ดูเลยนะครับ นี่เราสตาร์ทให้ดูกันเลยนะครับในส่วนของตัวรถ
เข้าไปเลยกัน
<laughs> นี่เดี๋ยวเราเปิดให้ดูเม็ดอาร์คกันเลยนะครับนี่ให้ดูเม็ดอาร์คนะครับนี่เม็ดอาร์คทุกคนเดิมโรงงานนะครับ นี่รีวิวไม่เหมือนเคย <laughs> เม็ดอาร์คเดิมโรงงานนะครับไม่มีขยับเขยื้อนนะครับสภาพรถสวยๆแบบนี้เลยนะครับดูไหม นี่ นี่แอร์เย็นนะครับนี่เปิดให้ดูในส่วนของเข็บนะครับนี่เปิดเข็บได้นะครับเก้าสิบองศาเลยนะครับเดี๋ยวให้ดูในส่วนของตัวน็อตต่างๆหน่อยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวน็อตเข็บนะครับลำโพงซ้ายขวาที่วางแก้วน้ำนะครับบอกเลยว่าสภาพเดิมโรงงานในส่วนของด้านหลังนะครับได้ในส่วนของเบาะหนังนะครับ นี่ในส่วนของเบาะหนังสีดำนะครับนี่ก็ภายในกว้างขวางนะครับในส่วนของตัวรถบอกเลยว่าสภาพสวยสุดๆนะครับแล้วก็ได้ในส่วนของพวงมาลัยนะครับ พวงมาลัยนะครับเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับซ้ายขวาแบบนี้เลยนะครับก็สามารถควบคุมซ้ายขวาได้เลยนะครับนี่ก็เป็นพวงมาลัยสี่ก้านแบบนี้เลยนะครับโลโก้ก็จะเป็นโตโยต้านะครับก็สามารถควบคุมได้ทั้งซ้ายและขวาเลยนะครับในส่วนของเลขไมล์นะครับเลขไมล์ในส่วนของเลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน นะครับคอนโซลด้านหน้าก็สภาพสวยสุดๆนะครับแล้วก็สามารถวางแก้วน้ำซ้ายขวาได้ด้วยนะครับ นี่ในส่วนของตัวรถก็ได้ในส่วนของคอนโซลด้านหน้านะครับก็จะเป็นสีดำนะครับนี่ช่องแอร์นะครับ แอร์เย็นอะ
ชอบหน้าเลย
แอร์เย็นนะครับนี่ทุกคนแอร์เย็นมากนะครับในส่วนของตัวรถนะครับสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับปิดเลยกันเลื่อนนะยื่นได้ <laughs> นี่แล้วก็ตัวรถนะครับได้ในส่วนของหน้าจอทัชสกรีนนะครับตัวนี้เนาะจะเป็นหน้าจอตัวนี้ไม่มีกล้องมองหลังใช่ไหม
ไม่มีกล้องหลังแต่มีกล้องหน้า
นี่ อ่าไม่มีกล้องหลังนะครับแต่ว่าจะมีกล้องนะครับนี่กล้องบันทึกหน้านะครับก็มีกล้องบันทึกหน้ามาแล้วเรียบร้อยนะครับสภาพรถบอกเลยว่าสวยสุดๆนะครับหน้าจอทัชสกรีนสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ด้วยนะครับในส่วนของตัวรถนะครับ ในส่วนด้านล่างนะครับก็สามารถปรับแอร์ได้ปกตินะครับนี่ แล้วก็มี power outlet นะครับตรงนี้มาด้วยนะครับตรงนี้ก็สามารถวางมือถือวางโทรศัพท์ได้นะครับตัวเกียร์มาในส่วนของเกียร์กระปุกนะครับหก speed นะครับทุกคนนี่ เป็นเกียร์กระปุกหก speed แบบนี้เลยนะครับปุ่ม Eco Mode Power Mode มีมาแล้วเรียบร้อยนะครับตัวนี้ก็ได้ในส่วนของเบรกมือนะครับนี่ นี่จะเป็นเบรกมือแบบนี้นะครับ ไม่มีกล้องมองหลังนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นผ้านะครับรอยตะเข็บก็จะเป็นสีขาวด้านในก็กว้างขวางนะครับ ส่วนตัวเบาะนะครับ ได้ในส่วนของเบาะผ้านะครับรอยตะเข็บก็จะเป็นสีขาวแบบนี้เลยนะครับนี่
สาธิตเหลืองเสียงไงลูกค้า
อ่าเดี๋ยวสาธิตเครื่องเสียงให้ฟังหน่อยนะครับพี่ตากล้องเราว่าสาธิตให้ฟังหน่อยนะครับ เดี๋ยวกดวิทยุนะ
เดี๋ยวลูกค้าว่าได้ไปแล้ว
พร้อมผ่อนสบายสบาย
<laughs> เสียง
นานสูงสุด ยี่สิบสี่เดือน
เดี๋ยวเราเราเปิดเปิดเปิดดู
รับเครดิตเงินคืนสำหรับบัตรที่ร่วมรายการพิเศษบัตรประชาชนใบเดียวก็ผ่อน
สี่สิบ ปรับแค่สี่สิบนะครับนี่ เสียงเสียงดังมากนะครับนี่ โอ้โหเปิดแค่สี่สิบนะครับดังฟังชัดมากนะครับคอนโซลก็จะเป็นสีดำนะครับในส่วนของนี้ก็สามารถวางแก้วน้ำวางของอุปกรณ์ได้นะครับ คนด้านข้างก็เปิดกระจกได้นะครับคนขับไม่มีกระจกนะครับได้ในส่วนของกุญแจรีโมทถึงสองดอกเลยทีเดียวนะครับ นี่ เดี๋ยวเราพาไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างนะครับว่าห้องเครื่องจะสภาพไหนนะครับบอกเลยว่ารถของเราเกรด A นะครับไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมนะครับรถสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับในส่วนของตัวรถเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องเครื่องนะครับจุดสำคัญของตัวรถกันเลยนะครับบอกเลยว่าได้รถที่แบบสภาพสวยสุดๆเลยนะครับ อ่า เปิดให้ดูในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างนะครับ นี่ห้องเครื่องนะครับสภาพเดิมๆจากโรงงานนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมนะครับห้องเครื่องฝาครอบเครื่องเดิมๆโตต้านะครับแผ่นเพจจุดแต้มสีจากงานอยู่ครบทุกจุดนะครับนี่ตัวนี้ก็จะเป็นแผ่นเพจนะครับตัวน็อตตัวจุดแต้มสีจากโรงงานนะครับอยู่ครบทุกจุด นะครับน็อตไม่มีขยับเขยื้อนนะครับจุดแต้มสีอยู่ครบนะครับบอกเลยว่าได้รถในได้รถที่แบบสภาพสวยๆนะครับนี่สภาพเดิมๆโรงงานนะครับตัวน็อตตัวจุดแต้มสีนะครับหม้อแบตเตอรี่ก่อนออกรถเราตรวจเช็คให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นน็อตฝากระโปรงนะครับไม่มีขยับเขยื้อนนะครับเป็นการความร้อนสภาพใหม่ๆแบบนี้เลยนะครับนี่บอกเลยว่าสภาพสวยๆนะครับเม็ดอาร์คสภาพเดิมโรงงานนะครับสภาพรถบอกเลยว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมนะครับนี่ไม่ว่าจะเป็นตัวรูนะครับนี่รูสภาพเดิมโรงงานนะครับรูเดิมๆโรงงานนะครับตัวน็อตตัวจุดแต้มสีนะครับห้องเครื่องรถตรวจเช็คนะครับจาก Google Inspection รถโดนใจแล้วก็ตรวจจากช่างของเราผู้ชำนาญอีกสามสิบจุดนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหารถอยู่นะครับ บอกเลยว่าไม่ควรพลาดเลยนะครับกับเจ้า Toyota Revo ตัวนี้นะครับเป็นเครื่อง สอง สี่ Mid Z Edition ปี สองพันยี่สิบ นะครับในราคา สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับลูกค้าประวัติเครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นอยู่ประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาทนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหารถอยู่นะครับอยากได้รถตัวนี้ไปใช้งานสักคันหนึ่งนะครับสามารถติดต่อได้เลย ศูนย์หกห้า เจ็ดสี่ศูนย์ ศูนย์หกแปดเก้า นะครับ ศูนย์หกห้า เจ็ดสี่ศูนย์ ศูนย์หกแปดเก้า นะครับลูกค้าอยู่จังหวัดไหนก็สามารถออกรถกับเราได้นะครับเอกสารก็ไม่ยุ่งยากนะครับ ก็มีไฟแนนซ์ไปเซ็นเอกสารให้ถึงหน้าบ้านนะครับ ไม่ว่าลูกค้าจะอยู่จังหวัดไหนก็ออกรถกับเราได้นะครับ เรามีผลตรวจโครงสร้างรถให้ดูเรียบร้อยนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหารถอยู่นะครับ อยากได้รถสวยๆ ไปใช้งานสักคันหนึ่งนะครับ ก็มีให้เลือกหลากหลายรูปแบบเลยนะครับสำหรับใครที่อยากได้นะครับ ก็สามารถติดต่อได้นะครับ ศูนย์หกห้า เจ็ดสี่ศูนย์ ศูนย์หกแปดเก้า นะครับ ศูนย์หกห้า เจ็ดสี่ศูนย์ ศูนย์หกแปดเก้า นะครับ แล้วก็เบอร์นี้นะครับสามารถ add ไลน์ได้ด้วยนะครับทักเข้ามาขอดูรูปภาพเพิ่มเติมนะครับ เข้ามาดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ อยากออกรถสักคันหนึ่งนะครับ เราไปเซ็นไฟแนนซ์ให้ถึงหน้าบ้านนะครับ นี่ก็มีลูกค้าเข้ามาดูรถอีกนะครับ ตอนนี้ก็ลูกค้าเข้ามาทั้งวันเลยนะครับ วันนี้ก็ใครสนใจนะครับ ก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับน้องฟิวก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับคิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสไทยสวยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย